สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้ว
จดมาว่ามันจะ
ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานมีนาย <laughs> นำเสนอแล้วอันนี้
ถึงไปถึงไปห้องเรียนได้เนี่ยกันเลยจดนี่
ขาดไปคนเดียวเนี่ยนะง่อมหาขนาดครับ บอกขึ้นมากับมา <laughs> เพิ่งกล้ามา วันนี้เขาจะต้มส้มไก่นะครับไก่บ้าน ช่วงนี้ก็ไก่บ่อยอยู่ ตาเนาะ ยังเมนูนึ่งตุนในใจเย็นเนาะ
ไก่ก้านนี่กะ ไก่โจนไหนกะ
<laughs> เป็นครับ ไปหาเมนูนึ่งตุน อ่ะคนอื่นเขาจะทำน้ำซุปก่อนนะครับ
ตะไคร้
อย่างของไอ้
มีจะไคร้ก่อนเอาจะไคร้ใส่ก่อน
ครับ ครับ
กับข่าเนาะ
ครับดับขาว
บอกก่อนเนาะ
สองอย่างไว้ก่อน
ลงมาก่อน
รากผักชีมีไหนเดี๋ยวใส่รากผักชีด้วย
มันเจ้ามันถาม
ไหน
ผู้จัดการ
เพิ่มรากผักชีนะครับทุบไม่ให้หน่อย
แม่ว่า
นะครับ
มันอย่างที่ไปอ่ะ
ใจหม้อใหญ่ๆหน่อยโอ้ไก่ตัวใหญ่
นั่นแซมหน่อย
จ้าดูนี่
ไก่มันเหนียวต้องใส่น้ำเยอะๆหน่อยนะครับเพื่อมันจะมันเปื่อย ไอ้พวกรสดีอย่างเหรอใส่กับขนมขนมอย่าง
ที่หลังกะฮะ
ไก่มีกล้วยมีข้าวหน
ต้มกินนี่
<laughs>
มมีครบหมดหอ
นี่อะไรอ่ะ
ครับ นี่เราจะเพิ่มเติมนะครับใส่หอมแดง
ถ้าอยากเข้าเครื่องนะ
กระเทียม
กระเทียม เดี๋ยวขอกินเนี่ย
ข้าวทอดมาใส่นะครับข้าวคั่วมาใส่เนื้อคุณสาใส่ <laughs> แล้วก็มีกะปินะครับ
แม่ไก่เข้ากล้องแล้วเปิดได้เนาะมาอยู่แม่ไก่อยู่ดังลูกบุญแม่ไก่ยืนเหรอ
เขาจะใส่ โคกนะครับไปตุย
อืม
นะครับจะเริ่มโคกละ
ต้มไก่ ใส่ยาอันกับเป็นผักอันกับใส่ยาอันอ่ะโหมันบ่ต้องโป๊กมัน
เสิร์ชบอกเอา รสดี
เจ้าตัวมันนี่เนาะ
กะปิใส่ลงไปเลยนะครับ
มันก็โป๊กอยู่แก
ให้เป็นชุดใหม่
ต้มกินน้อยนี่
ครับไม่ใส่
นี่กะ
โก๊กตีนเขาต้มธรรมดาเขาเนี่ย
ยังเก่งออมนี่กะ
<laughs> เสือมันนี่สูกลาง
เก่งออมมะ
โก๊กต้มมาต้มส้มเนี่ย
ต้มซีต้มส้มอ๋อต้มส้ม
อันนั้น
น่ากะ
อันนั้น
น่ากะ
ปีมันน่ะ
ต้มธรรมดา
เอาหวานจวกเลยเนอะน้ำนะเอา
แล้วก็ไอ้นั่นจะใครแล้ว
จะไก่ใส่ตุ๊บแล้วตา
นะ
ครับ
นี่มาตามตัวนี้มัน
นะ
คุ้นเนี่ย
แล้วได้กันออกแล้ว
หมอ เดี๋ยวเอาพริกแดงมาใส่เหี่ยนั่นแหละตา
ไม่ได้ร้อยก็
พริกแดงต่ำเดี๋ยวนี้เอาในจีพริกหนุ่มโรยเกลือใส่ตัวเกลือ
เกลือแค่น้อยนะ
เกลือใส่น้อยเดี๋ยวปรุงที่หลังได้ เนาะ ทีมงานย่ำล่ำเตือนนะครับตอนนี้
เกลือ
<laughs> กำลังวอมๆกันอยู่
เอา
ตอนนี้เราเอาพริกแดง
ใส่น้อยมันบ่เผ็ดว่ะ
นะครับ เอาใส่ตุ้ย
จับกินก็
เวลาเขาคลุกน้ำพริก นะครับ
ฮะ
รสชาติมันจะได้จัดจ้านหน่อย
เผ็ดหมูว่าแข็ง
ให้บอก
จะได้มีส้มปอย
เท
ใส่แล้ว
นะครับ
นี่กันเลย
ถ้ามีส้มปอยนี่ เหมาะขนาดแต่เขาจะใส่มะนาวเนอะครับวันนี้
ส้มมะนาวกับส้มมะนาว ส้มมะนาวอยู่นี่
ครับ เตรียมไว้ละ
หนู
มะนาวนี่ก็เป็นพริกหนุ่มเขาจะ
เตรียมไปพร้อมหมด
ปิ้งหรือเอาจี
จีแล้วก็ซีใจ
กี่ร้อย
ฉีกใส่นะล้ำนะครับ
กี่ กี่ร้อย
จีร้อยตาวะจีร้อย
คือเรายอดแต่ ชมกับจืด
ผู้จัดการเอาไม่ใช่ผู้อ่ะ
อ้าวนี่บุญนะครับ
เรื่องมันให้เรียก
นี่หนังอยู่นี่หนังอยู่พัดลมเนี่ย
เอากระเทียมหอมแดงตามตะเกียใส่ก่อน
เห็นตาตัวนั้น
ไปเกิดเปิดนะ
ครับ
นี่น่ะอย่างเหรอ
ไก่มาตอนนี้
น้ำข้นๆเนาะ
น้ำมันจะได้หนัว
ตาตัว
ครับ
มันสอง
มันจะได้หน่วยน้อยนะครับ
จะได้กินของน้อย
มีแต่เรียกของเดียวอ่ะ
ครับ
ดูเรียกมาปั๊บ
ลากโคกไข่น้อย
น้ำล้างโคกจะล้ำเนอะบอกเมื่อก่อน
โอ้มัน หาเนี่ย ได้ทำตีเลย
เนาะ
ก่อนกับอย่างมาจีมุกกะลักกะลักอะไรอย่างนะ
เลยเร็วขนาดเนาะ เลยเร็วขนาดเนาะ
หลามว่ะ
โอ้โหนี่ อย่างไก่หลามไก่
หลามหลามหลาม หลาม
ใจหัว
ร้านนี้ไปดูเนี่ย
โอ้โหไก่นะครับตัวใหญ่
พอแล้วสุกแล้ว
ไก่ก้านแหมะ ต้มส้มเห็นเลยนะครับ
อันนั้นก็เอาใส่นั่นก่อนเนี่ย
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ครับ
เนาะ
เพราะอันนั่นใส่
ไอ้บุญหมูก้านสักตัว
โอ้ไปนั่งเฝ้าอย่างเนี้ยไปฆ่าเจือกอะ ดูก่อนได้เมนูอันละเนี่ย เกมเรา
คึกคักแน่หรือไหน
มา
ได้
กินกับมันอะไรก็
หลามหลาม
หลามไก่
อย่าไปเนี่ยอันเนี่ยลูก
หลามไก่
ฆ่าเจือกให้หน่อย
ก่อนปิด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 
เฮ้ย
กลัวไก่จะสุกครับ นี่สกี
เก็บเนี่ยมันจังสุกนี่เหรอสองคนน้อย
ถูกแล้ว
แล้ว
หาหน่อยจุกกันเนาะ
แจ้ง
เอาใส่เลยนะครับน้ำเดียวแล้วเนาะ
ก่อนวะ
ตอนนี้กัน
เฮ็ดวะ
รับสมัครอยู่นะครับลมเมียนายนะ
นั่นสิทธิของผมมันก็
สวัสดีครับ
อ่ะ
ข้าง
แต่มันก็เรียกโมอยู่ก็
ต้องรอน้ำฮ้อนแต่ก่อนนะครับค่อยใส่มันจะขาว คนเฝ้ากับใจฮ้อนหรือไฟมันละ
สองเดือนแล้ว
แต่
มอเนี่ย
ใจเย็นเลยกา หน้าหนาวเนี่ยนั่งเฝ้านี่ดีละ
เดี๋ยวเดือนกับเดือนขนาดนะ
แม่นครับรอสักกำ
กินกับน้ำต้มเหอะ
อ้าวตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะครับ
อันนี้ก็น้ำ
ไอพี่นี่
โอ้ย
เดือด
เบิร์ดลำได้ไหมหาย
ไก่ตัวนี้ตัวใหญ่ขนาด
โอ้ บัดบัดดี รอเลยฮอตเลย
อ่ะ พอ
มาละ
อันนี้ก็รออย่างเดียว
เลือดไปเลือดแล้ว
เอาปรุงหมดละ
ปรุงหมดละ
ครับปรุงหมดละ เฝ้าฮันเนอร์ไอเนอร์ กินยาฆ่าเชื้อพ่อง
มันติดจน
พันภาษาไปไหน
เดี๋ยวเขาจะไป
มันตันอยู่ตัวนั้นนะ
กุ๊กกรกำลังไปเก็บยอดกระเจี๊ยบ
กูยังไงนั่น
นะครับ
หันว่ะ
เดี๋ยวไปดูกันกุ๊กกรเก็บยอด
มันมีห้าตัวอยู่ผมเนี่ยพิษตัว
มีไฟเลย
เราจะเอายอดมันนะครับยอดอ่อน
โอ้เอาหน่วยใส่เลย
ว่าไปเลย
หยอดไหมอะมะ
ฮะ
เอายอดมันกะตรงนี้เสียดายมันแก่ไปหน่อยแล้วเนาะ
หน่วยมันเห็นน้อยกะ หน่วยมันก็ใส่เลย
นี่เนาะติดนี่เนาะ
นั่นๆใส่ให้มันส้ม
สองพอแล้วอันสองพอ
นะครับไม่ได้เปลืองมะนาวดีนะครับกระเจี๊ยบก็ใส่ได้ มันออกส้มๆมันๆเนาะ
ครับ
กระเจี๊ยบนี่นะ โอ้เก็บเขาตั้งแถวข้างๆบ้านตาเสริฐเนี่ยง่ายดี
ปลูกไปหมดอ่ะ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
ครับเดี๋ยวเมนูหน้าเขาจะแกงนอ ใส่หลายๆหน่อยเนาะสักกำ กำสองกำหมดอ่ะ
ขอพระเอกไปไหมพระเอกสอง
โอเค อ้าวนี่ส่วนพริกหนุ่มนะครับเราจะจีลักษณะนี้
เราต้องมาจีกัน
เราจะแกะเปลือกออก เราจะฉีก ใส่ในต้มไก่นะครับรับรองเหมาะขนาด
ผีไปส่องไปเลย
ก่อน
นี่ก็อึดฝาไว้เห็นน้อยนะครับ
ยกหม้อยืนไปตรงหน้าหน่อยว่ะ
นี่ทีมงานกำลังรุ่น
หม้ ออย่าง
วิทย์
ต้มส้มไก่
มันรู้อยู่วิทย์ไงมันล่ามัน
เอา อันนั้นเอามา
คน
คนจ้างเขาก็ใจอ่อนตรงนี้นะ
ไปก็คือกิน
โน่ยังเป็นปวกอยู่
เติมแบบเรืออะไรมันจะได้
อืม เนาะ
อันนั้นเองนะ
โอ้ใจเวลาน้อยนะครับ
มันผ่านมันเต็มนี่ก็
ต้มไก่อะ
ต้มส้มไก่เอา
เดี๋ยวถ้าจะได้ละควานอย่างก็ห่อนึ่งหนูเดี๋ยวจะอย่างเงี้ยเฮ้อเดี๋ยวกัน
สมาชิกใหม่มาแอว
สมาชิกมาแอวจ้า
ครับหนึ่งฝากเนื้อฝากตัวเนาะ เดี๋ยววันนี้แซวอ่ะโอ้คนงามอย่ามาแอวอีกกันเนาะ
ย้ายลำยอง
ลำยองกัน
ไม่แอวน่ะ อาจจะได้กับบอกว่าโตมอนี่เนอะ
ก่อนเปิดวางกับเตรียมผักต้นหอมผักชีละ
โดนปิ้งเหรอ
นี่นะครับเดี๋ยวเราใส่ทีหลัง
แม่เอาปิ้งเหรอมันให้
นี่เลย
ฮะ
ป่ายกกินเจ้า
ครับ คุณป้าก็ล้อกินต้มไก่น่ะ
สองสามคืนป้าเรา
กินนอก
ป้าเราเนี่ย
แก้หนาวให้หน่อยกา
เดี๋ยว
เนี่ยมากินแล้วมันคือเยอะ
เดี๋ยว
คิวไหม
มันมาลื่นคอเลยวันนี้
อะไรมันลื่นคอ แก้หนาว
ก็ตอนนี้จะลื่นคอนะมากินแต่ว่าวันนี้กินมาลื่นคอแล้ว
แก้หนาวให้หน่อย
คุณว่าควรแรกฮะหวาน
วิสกี้นะครับกินหน้าหนาวในเปิ้งขนาด
มันลำ
วิสกี้เมืองแปะ
มันลำเลยกะ
อ้าวแต่นี่มีครัวคนใหม่จะใส่นั่นนะครับผัก
อีกะใส่อีกะ
ใส่
ต้องทายคนงามเนอะ
ไหว
เอาปอมนี่มันลุ้น
ไหวใส่กล้องให้หน่อย
อันนี้ใส่อย่างก็ ใบกระเจี๊ยบ
เอามือจุ่มน้ำห้อนกัน
ใบกระเจี๊ยบครับ มะเขือเทศหรือมะเขือส้มนะครับ
อะไร
ไอ้คนไหนคนไหน
พี่สาวคนงามผมมาทำให้กินเนอะนี่นะ
งามดอก
ครับ
จะไปเลี้ยวหน่อยจังฟ้อนไหนนะ
โอ้กะ จังฟ้อนตอนนั้น ตอนกินข้าวสลากันเนาะ ตอนทับแขก
มันล้ำแล้วก็ตั้งน้ำห้อนมาหีบสักน้อยแล้ว
จางเกีย
หืม เกียร์น้อยเนาะ
เกีย
เกลือไม่ได้ใส่
มาใส่
เกลือใส่อ๋อ ใส่เกลือ
เอีย จางเกียจ้าจางเกีย
คนเมืองคนเฮาคนเฮาเกีย
ข้าวใส่เป็นปากแล้วนะอีกอะ
คนหน้าหนึ่งขนาดนี้อ่ะไอ้บุญจีมา
ก่อน
ไอ้บุญมันจิจูเลยไอ้บุญ
ชุกเลย
ธรรมดานะครับนี่ขุนจ้างนะนี่นะ
จ้างเนี่ย
ไก่
เอาละ
ดูเขากิน
ขุนจ้าง จ้างเรื่องทำงานแล้วขุนจ้าง
จ้างทำงานนะ คุณจ้างทำงานแล้วนี่
ขุนจ้างทำงานละ
ฮะส่งไปไหน
ยังนี่เอาพอดีอ่ะ
พอดีเนาะ
พอดีเนาะ
ครับโอเค เดี๋ยวขาดมะนาวเนอะ
คุณจ้างมาพอดีแล้วอ่ะ
ขุนจ้างมาพอดีเลยแหละ
มันดีกว่าหมดเลย
อ้าวอันนี้เขาจะเอามะนาวนะครับ
มะนาวใส่
ตีบ้านนาเซอร์นี่
ใส่คนละสักแกนสองแกนละ
31
พริกหนุ่มใส่แล้วคะ
ใช่แล้วเรียบร้อย
โอ้พริกหนุ่มปิ้งพริกหนุ่มจีใส่ละ อ๋อน้ำข้นขนาด โอเคโอเค
อย่างเจ็ดอย่างเน็ต
เดี๋ยวเขาไปครับยาฆ่าเชื้อเนาะ
เจอคุณจ้างคุณจ้างอ่ะ
โอเคโอเค กุดจ้าง
โอ้เอาหมู
กุดจ้างจะทำงานแล้ววันนี้นะ
กิโลเลยสบายใจกว่า
ไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
เดี๋ยว
เออเฝ้าอยู่ใส่กระถา
โยนเฝ้าอยู่วะ
นี่ตัวนี้
เออกับยาฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อด้วยกัน
เออนี่นะครับ
อยู่กันเนาะ
ครับ
เย็นแล้ว ฆ่าเชื้อที่หลังไอ้
ไอ้จ่างเกินนะเจ้าเรา
อ๋อนี่จะมาเกลือน้อยเนาะเดี๋ยวเอาใส่ในถ้วยเอาเนาะ
น้ำป่าใส่
จิ้มน้อยเจ้า
ครับผมโอเค
บกเนาะ
กูจ้างทำงานละตอนนี้
เอาละเจ้าเดี๋ยวมันต้องจิ้มมันใส่น้อยนะเจ้าเนาะ
ชูรส
ชูรส
อ๋อจางชูรส
เกีย
อ๋อครับ ครับ
เกีย
ยังไงเออถ้าเสิร์ชว่าต้องใส่ใบเตยหน่อยนะครับ
มันหอม
ก่อนจะพด
หน่อย
อ๋อเดี๋ยวใบเตยหน้ามันระเหยก็โอเคแล้วเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปชิมดูให้น้ำใบเตยมันออกก่อนนะครับอ้าวมาเปิดฝาพอหอมกำ
เนาะ
ต้องมันเมินนะครับ ไก่มันตัวใหญ่
เอาโทษ
โอ้น้ำข้นดีขนาดโอ้เสียดายอันอะไรอย่างก็
หลามใหญ่แต่
อายมันออกมาพอหันที <laughs> เนาะเห็นน้อยเนาะโอเคครับรอหอมกำนะครับจำลำก็ได้ละอ้าวตอนนี้ก็คงจะได้ที่พอสมควรแล้วเพราะว่าคุณจ้างเขาก็จะเมาจริงๆ <laughs> ทีมงานเมียใหม่เออตักมาใส่พริกหนุ่มด้วยเนอะน้องเนอะหนุ่มตักด้วยถ้ามันจางส้มนะครับก็เอาส้มมะนาวใส่หอมใบเตยขนาดนี้นะ
หอมใบเตยเตย
อู้เหมาะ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 เดี๋ยวลองมาชิมดูนะครับ จางอย่างพ่องเขาค่อยเติม
จดเลย
อ้าวตอนนี้ต้มไก่เราก็มาแล้วไอ้ว่าจางถ้าจางมะนาวก็ใส่หน่อยหนึงก่อนเนอะ
ส้มตำมันนะครับส้มตำมันค่ะ
คิ้วดีก็ใส่อันแกนคอนั่นไง <laughs> เนาะ
นี่มันแต่เดี๋ยว
เออครับยาฆ่าเชื้อให้น้อย
เตาหน่อย
เป่าอย่างเย็นแล้ว
เชื่อแล้วกันได้กันแน่ใจกันมันเปิดวางไข่หัวใส่คุณจ้างอย่างเดียว
ลังโม
เออ
ลังโม
รถเด็ดเลยนี่
ฮะ
มา
น้องอยู่เน็ต
จ้างเขาเหมาะอยู่
เปิดแล้ว
ฮะ
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเนาะโอ้ต้องไป2 ชั่วโมงนี่มันจะเปิดจะได้เนาะ
เอามาจิ้มไหมอ่ะ
มา
ไก่
เดี๋ยว
ก่อน
เตียว
นี่นะครับเราอยู่กันม่วนๆนะครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ
มานี่ก่อน
ที่เข้ามาคอมเมนต์ชอบทีมงานเมียนายขนาด
แม่ผมจะหายว่ะ
เพราะว่าเขาก็อยู่กันอย่างเอี้ยนะครับ สนุกสนานกันไป
ไปเลยก็บ้านเลย
มีเมนูแนะนำ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เลย ได้เนาะ
ได้แล้ว
เออโอเค
เล่นจะย้าย
เอาน้องเบายิ้มได้กันครับ
เครื่องไหนไปไหนนี่
โอ้ตาเสือเตรียมเข้ามาผมละ
ได้ปลากินนะ
แต่เสียหลับพี่เลยมาอู้เป็นนะ
อ้าวนี่คือน้องเบาเขานะครับจิ้มก่อน นี่เปิ้นจะสมัครชมรมก็ยังบ่กล้าให้เข้าแต่นะ เพราะว่าคนอยู่ตั้งหลังคนท่าอยู่
โอ้เมียมาเผาหมด
น้องเมียนายนี่ตั้งปะถึง ขนาดนัก
ทานนั้นมันบัดเด้อกับไว้นี่เด้อ
ไม่ดื้อไม่อ้าวโอเคครับพี่
ครับ ครับยาฆ่าเชื้อให้หน่อย
มันจะเก่าวันนี้
ถ้ามันลึกเอาไว้นี่
อ๋อโอ้
เลย
เอา ยาฆ่าเชื้อให้บก นี่ก็นั่ง ลิ้นด่างมันก็มูรสชาติแล้วก็
อ๋อหมอครับ
เนาะ
สุดยอดเลย
โอ้นี่นะครับคนกกไก่ ตา ตาเหรอ เตะเขากูผมค่ะ
เอ๊ะนี่รู้นี่ปะเต๊ะ
เฮ้ยแล้วนะ
เว้ยนี่แบบปะเต๊ะ
เปื่อยเปื่อยเปื่อย
ก่อนนะ
บินแล้ว ไหน
ได้นะ
เปื่อยแล้วหมอ
เปื่อยเนาะ
ครับ
เอาตาเสิร์ชว่าก็ถ้าเปื่อยเปื่อยก็จะได้เสิร์ชนะกะ ตาเสิร์ชมาผ่านก็ผ่านนะกะ
อันนี้แบ็คแมนนะ
ทีมงานเมียนายก็แซวกันเล่นไปอีกนะครับ
ใส่ถุงมือกัน
ไอ้นี่8 เดือน8 เดือน
ไก่เป็ดตัวนี้8 เดือนว่ะ
ครับ
7 เดือนซะ8 เดือนจะแก่หน่อย
โอเคแล้วเนาะ
โอเคครับ
โอ้โอเคนะครับ
แบ็คแมนหน่อยแบ็คแมนหน่อยแบ็คแมนยกนิ้วกัน
โอเค
พี่ก๊อต
แบ็คแมนยกนิ้ว
อ้าวเดี๋ยวเอาสักโบกเรานี่เบาๆนะครับ ไปใกล้ๆหน่อย
เยี่ยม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 
ทีนี้มันต้องกับทีนี้พริกนุ่มด้วยนะมันจะล้ำ
เยี่ยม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 
นะครับ
พริกหยวกไปอยู่ไหนหมดหมู
ครับ เยี่ยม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 
เยี่ยมมันต้องนิ้วนี่
ให้ว่าเปื่อย ละลายในปากอะไรนี่นะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาสองมือได้ไหม
พริกหนุ่มนิดหน่อย
มือทำไง เยี่ยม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 
นี่เป็นพริกนุ่มจีนะครับครับ
บ่เปื่อยได้ใกล้ตัว3,500มันก็เปื่อยกะ
โอ้สุดยอด
โอ้3,500อ่ะ
อืม
ซื้อมาตัว3,500อ่ะ
3,500ล่ะ ไก่ก้านเนาะ
ซ่อมได้ก้านแล้ว
มันต่างกลิ่นไก่นะครับ อ้าวนี่ คนบ้านนอก ขอขอบคุณตาเสิร์ชนะครับเนอะคุณป้าตัวเองเจ้าของสถานที่ ขอบคุณทีมงานเมียนายทุกๆคน เนาะ
เข้าบ้านได้ไม่ได้มั้งนี่
<laughs> ช่วย น้องตาเนาะ
น้ำมันลูก
ใครสมัครเข้ามาเลยนะครับเอาวิสกี้เมืองเป๋มาขวดเดียวมาละ <laughs> ชมรมเมียนาย โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe หรือกดติดตามให้กับชีวิตคนบ้านนอก กับช่อง ชีวิตคนนอก FC แล้วก็จะไปลืมนะครับทีมงานเมียนาย <laughs> โอเคนะไอ้บุญเนาะ ครับผม ครับครับครับโอเคครับ